รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับ พบกันทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า วันนี้เรามาฟังนักวิเคราะห์ระดับโลกนะครับ ว่าเขามองเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างไรนะครับ เราจะเริ่มจากมาร์คเฟเบอร์ไปยังนาย สตีเฟนร็อกนะครับ ซึ่งอดีตเคยเป็นกรรมการผู้จัดการ ของ Morgan Stanley ที่เอเชีย
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ย้ายกลับไปที่เมืองอที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจิวรัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับ สอนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยพรินสตันนะครับ เขามีความเห็นที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเฟดนะครับ แต่ว่าลุงมาร์คเฟเบอร์ถ้าพูด ชื่อมาแล้วเนี่ยคนไทยรู้จักดีนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นบรรณาธิการของ Gloom Doom and Boom Report ใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่า Boom and Gloom and Doom Report อ่าผมแหม
ส สลับนิดหน่อย <chuckles>
สลับนิดหน่อยนะครับจำไม่ค่อยได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเป็นคนที่ทาง ซี เอ็น บี ซี นะครับ Bloomberg เนี่ยชอบนะครับที่จะ ชวนไปสัมภาษณ์ออกทีวี เนื่องจากว่าความเห็นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทวนกระแสนะ
ค่ะ อืม
พูดตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับ ภาวะตลาดหรือว่าภาวะการลงทุนเนี่ยได้อย่างค่อนข้างที่จะ แหลมคมมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือนายมาร์คเฟเบอร์นี้มีบ้านอยู่เมืองไทยครับคุณวัชรา
ค่ะ <chuckles>
บ้านทรงไทยสวยด้วย
อืม
อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเอง เชียงใหม่เนี่ยก็คือฐานของนาย มาร์คเฟเบอร์นะครับ แล้วก็เดินทางทั่วโลกเข้าไปประชุมแล้วก็ไปพูดนะครับในเวทีสัมมนาเรื่องเวทีการลงทุนต่างๆ ล่าสุดมานี้นายมาร์คเฟเบอร์เขาพูดอะไรเกี่ยวกับเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาครับคุณวัชรา
แหม เขาก็พูดในสิ่งที่น่าคิดนะ เพราะว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้เนี่ยหลายๆนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์บอกว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ฟื้นตัวแหละ แล้วก็กำลังจะค่อยๆฟื้นตัวไปเรื่อยๆ แต่ว่าคุณมาร์ค ฟาเบอร์เนี่ยกลับมองสวนทาง
อืม
มองสวนทางเพราะว่าก่อนหน้านี้แกก็เคยพูดครั้งหนึ่งเหมือนกันว่า Federal Reserve เนี่ยอาจจะมีเหตุผลอยู่ในการที่จะขึ้นดอกเบี้ย แต่ถ้าขึ้นในจังหวะช่วงนี้เนี่ยไม่มีผลดี แล้วถือว่าเป็นการขึ้นดอกเบี้ยในลักษณะที่ไม่ถูกจังหวะเลย เพราะว่าอเมริกาเนี่ยแทนที่จะค่อยๆ
อืม
ฟื้นตัวขยับกระเตื้องขึ้นมาเนี่ย ที่สุดแล้วเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยเจอ recession เข้าไป คือภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยขึ้นมาได้เหมือนกัน
อืม อืม
เพราะว่าแกยังไม่ค่อยเชื่อว่าอเมริกาฟื้นตัวได้เที่ยวนี้เนี่ยมีเสถียรภาพที่เพียงพอ เพราะว่าจุดหนึ่งที่แกมองเห็นก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยมองว่าถ้าการที่ Federal Reserve ขึ้น Fed Fund Rate นั่นหมายถึงว่าส่งสัญญาณให้อัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยขยับขึ้นไป
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ย ปรากฏว่าพันธบัตรเงินคลังตัวการคลังเนี่ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ดอกเบี้ยเนี่ยสิบปีขึ้นไปอยู่ถึง สองจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งจะบอกว่าถ้าในลักษณะนี้เนี่ยในปีหน้าเนี่ยอาจจะได้เห็นดอกเบี้ยของพันธบัตรตัวนี้ขึ้นไปถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยภาวะธุรกิจเนี่ยก็จะเจอปัญหาเรื่องของ
อืม
ต้นทุนในการที่จะต้องกู้ยืมเงิน เพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาที่กลับมา นี่คือสิ่งที่แกมองอย่างเป็นห่วงเหมือนกัน
อืม
แล้วแกบอกว่าจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาไม่ได้ฟื้นตัวอย่างอย่างมั่นคงเท่าไหร่เลย เพราะว่า ในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยได้ชะลอตัวไปตั้ง สองเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร
อืม
เพราะว่าไตรมาสสามเนี่ยสหรัฐอเมริกาโตอยู่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเลขของสหรัฐออกมาเนี่ยโต สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแสดงว่าอัตราการเติบโตเนี่ยมันถดถอยลงไป
อืม
เพราะฉะนั้นนี่จะบอกได้ยังไงว่าเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยฟื้นแล้วอาจจะยังไม่ฟื้นจริงก็ได้
ครับ ผมมีโอกาสได้คุยกับลุงมาร์คเฟเบอร์ละหลายครั้งนะครับ เอ่อเท่าที่ฟังมาเนี่ยแก ไม่เชื่อนะครับในการทำงานของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ
พูดเยาะเย้ยถากถางด้วยซ้ำไปบอกว่า
อืม
พวกที่ทำงานในธนาคารกลางเนี่ยไม่เคยบริหารเศรษฐกิจ หรือว่าธุรกิจเลยไม่เคยเห็นใบ invoice สั่งซื้อสินค้าไม่เคยออกไปขายของนะครับเพราะฉะนั้นเองก็จะไม่รู้สภาพความเป็นจริงว่าธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเดิมเดินไปอย่างไรนะครับพูดง่ายๆนะครับพวกบรรดาธนาคารกลางที่กำหนดนโยบายดอกเบี้ย ดูแล money supply เนี่ยชี้ความเป็นความตายของ เศรษฐกิจของโลกหรือว่าเสถียรภาพของประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยอยู่หอคอยงาช้างนะครับตัดขาดจากโลกแห่งความเป็นจริงนะครับเขาไม่เชื่อนะครับว่าทางธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะสามารถขึ้นดอกเบี้ยได้
ค่ะ
ถ้าขึ้นได้เดี๋ยวก็ต้องลดเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานี่อ่อนแอแล้วก็ เปราะบางอยู่นะครับหลังจากเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้มีการปรับโครงสร้างอะไรเขาเชื่อว่า เฟดยังไงก็ตามก็ต้องทำ คิว อี สี่ แล้วก็หรือว่า คิว อี Infinity ตลอดไปเนื่องจากว่าติดกับดักสภาพคล่องนี้ก็คือปั๊มเงินเข้าไป มากเท่าใดเศรษฐกิจก็ไม่ฟื้นแต่ถ้าไม่ปั๊ม ระบบการเงินก็จะพังนี่คือสิ่งที่ ลุงมาร์คเฟเบอร์พูดมาตลอดนะครับตอนช่วงที่เขาเนี่ยให้สัมภาษณ์ สื่อ อื่นๆนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คิดว่าก็เป็นเรื่องอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจว่าสิ่งที่นักวิเคราะห์ทั้งหลายเนี่ยเชื่อว่าอเมริกาเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นประเทศที่ทำให้เศรษฐกิจโลกฟื้นในปีหน้าจริงๆแล้วจะช่วยได้ขนาดไหน ถึงแม้ว่าแนวโน้มเนี่ยของอเมริกาเนี่ยบอกว่าอัตราการว่างงานในปีหน้าจะลดลงเหลือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอัตราการว่างงานที่ลดลงเนี่ยอย่างยั่งยืนหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่ยังเป็นคำถามอยู่ เพราะว่าสิ่งที่กำลังเจอกันตอนนี้นะคุณทนงก็คือว่าราคาที่น้ำมันที่ลดลงเนี่ย ที่น่าสนใจก็คือว่า Brent กับ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยคุณทนงเชื่อไหมอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ปกติมันจะมีแกปก็คือ Brent เนี่ยจะแพงกว่า ดับเบิลยูทีไอ
อืม
เนี่ยสักห้าเหรียญ
อืม
ต่อบาร์เรล ปรากฏว่าตอนนี้ราคาเท่ากันเลย
อืม
Brent ถูกกว่าด้วยซ้ำ Brent นี่อยู่ที่ สามสิบหกจุดหกสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แต่ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดห้า ดอลลาร์ต่อ ต่อ เอ่อ บาร์เรล ปรากฏว่า ตอนนี้เนี่ยมันสวนทางกันไปหมด
อืม
แสดงว่าบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่เนี่ยทางทะเลเหนือเนี่ยต้องประสบปัญหาอย่างรุนแรงเพราะราคาที่ตกต่ำแล้วในเอเชียก็เหมือนกันนะคุณทนง
อืม อืม
ในตลาดโตเกียวเนี่ยน้ำมันดิบเนี่ยเหลืออยู่แค่ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์เทียบกับระยะเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ เหรียญ
อืม
โอ้โห หายไปมากกว่าครึ่งหนึ่งมากกว่าเท่าหนึ่งด้วยซ้ำไป
อืมครับ
เพราะนี่คือภาวะที่น่าเป็นห่วง
ครับผมคิดว่าราคาน้ำมันที่ตกต่ำลงเนี่ยจะส่งผล ให้บริษัทน้ำมันต่างๆทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะยิ่ง รายระดับกลางนะคุณวัชราล้มละลายต้อง
ค่ะ
lay off ในช่วงปีหน้าแล้วก็ จะบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานี่ฟื้นฟื้นได้อย่างไรนะครับในเมื่อธุรกิจน้ำมันก็เป็นธุรกิจหนึ่งในธุรกิจเสาหลักนะ
ใช่ค่ะ
ที่จ้างงานแล้วก็นำรายได้เข้าสู่ประเทศนะครับสหรัฐอเมริกาแต่ขณะนี้ในธุรกิจน้ำมันเนี่ยย่ำแย่เอามากๆเลยนะครับแล้วก็มันจะลามปามไปยัง พวก derivatives พวกตลาดฟิวเจอร์การเงินนะครับที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันและจะส่งผลถึงสถานภาพหรือว่าดุลงบบัญชีของธนาคาร พาณิชย์ไปด้วยนะครับที่เล่นน้ำมันกันอยู่นะฮะเราลองมาฟังความเห็นของนายพอล เครกส์โรเบิร์ตในอันดับต่อไปนะครับเขาเป็นอดีต เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่นะครับใน กระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาสมัยเรแกนแล้วก็เคยเป็นบรรณาธิการนะครับของ หนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal นะฮะเขาเพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อเร็ววันนี้เองนะฮะผมเพิ่งอ่านเจอนะฮะบอกว่า เศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้ฟื้นจริง นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าตัวเลขต่างๆทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นตัวเลข จี ดี พี นะครับไม่ว่าตัวเลข อัตราการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นตัวเลขที่โกหกมดเท็จทั้งนั้นเลย
อื้อฮื
โอ้โห พูดออกมาตีแสกหน้าเลยนะครับ เขาบอกว่า ถ้าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาฟื้นตัวจริง ทำไม จำนวนคนสหรัฐอเมริกาที่เข้าไปทำงานเนี่ย นะฮะในตลาดแรงงานเนี่ยมันถึงต่ำนะฮะไม่ได้สูงเหมือนในอดีตนะครับ ตัวเลข การอัตราการว่างงานของทางการสหรัฐอเมริกาที่ออกมานะครับอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ตัวเลขของนายพอล เครกส์โรเบิร์ตเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกามีตัวเลขว่างงานสูงถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห
อืม
มันห่างกันเหลือเกินนะครับ
ค่ะ
เงินเฟ้อนะครับทางการเนี่ยบอกว่าเงินเฟ้ออยู่ที่ระดับประมาณเท่าไหร่นะคุณวัชราตอนนี้
ตอนนี้นี่ไม่ประมาณเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรกว่าๆใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่านายพอล เครกส์โรเบิร์ตบอกว่าให้ไปถามคนอเมริกันสิ
อืม
ที่โดยเฉพาะยิ่งแม่บ้านที่ต้องไปช้อปปิ้งนะครับในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือครับหรือว่าไปซื้อของอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ย ราคาเนี่ยถีบตัวสูงขึ้นมาอย่างน่าใจหายนะครับ
อืม
ไม่ได้ พูดง่ายว่าเงินเฟ้อไม่ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างที่ทางการประกาศนะครับแต่สูงมากไปกว่านั้นเนี่ยหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับพูดง่ายว่าประชาชน คน เดินดิ้นนะครับหรือว่าใช้แรงงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ตอนนี้ลำบากนะครับแล้วก็มี มีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาบอกว่าคนหนุ่มสาวนะ
อืม
สมัยก่อนนะคุณวัชรา
ค่ะ
ครอบครัวอเมริกันจะมีลักษณะนี้ถ้าหากว่าจบ high school ไปแล้วเนี่ยส่วนมากเนี่ยลูกเนี่ยจะออกจากบ้านเลย
ค่ะ
ไปเช่าหอเองไปเรียนหนังสือเองหรือไม่ก็ไปทำงานเองแต่ในขณะนี้เนี่ยเกิดปรากฏการณ์ใหม่ในสังคมสหรัฐอเมริกาที่
อืม
เขาบอกกว่าครึ่ง ของคนอเมริกันที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีตอนนี้ต้องอาศัยอยู่กับ พ่อแม่ พูดง่ายว่าออกไปเลี้ยงตัวเองไม่ได้นะครับตลาดแรงงานเนี่ยไม่มี เนี่ยก็ เป็นปัจจัยที่สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยย่ำแย่มากแล้วก็ไม่ได้ฟื้นตัวเหมือนอย่างที่
อืม
ภาพที่ทางรัฐบาลเนี่ยหรือว่าทางเฟดนะครับ ชี้ให้เราเห็นทำให้ลุงมาร์คเฟเบอร์นะครับพอล เกรกส์โรเบิร์ตนี่ออกมาตั้งคำถามครับ
ค่ะก็มีตัวเลขอันนึงอาจจะเป็นตัวเลขที่เบาๆที่เล่าสู่กันฟังดีกว่าคุณทนงเชื่อไหมว่า จริงๆแล้วราคาที่บอกว่าเงินเฟ้อต่ำๆเนี่ยมันต่ำเพราะอะไรต่ำก็เพราะว่าราคาน้ำมันที่มันชะลอตัวลงแล้วก็ผลจากนโยบายการเงินของธนาคารกลางหลายๆแห่งที่เกิดขึ้นในการกดดอกเบี้ยให้อยู่ในภาวะที่ใกล้ศูนย์หรือติดลบแล้วก็เพิ่งจะมีการขยับโดย Federal Reserve เมื่อไม่นานนี้ขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้า แต่จริงๆพอเทียบเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยกับ สินค้า ที่เป็นพวกน้ำน้ำทั้งหลายเนี่ยนะบางทีก็ตกใจเหมือนกันนี่ก็เป็นตัวเลขที่เขา มีการหยิบมาเปรียบเทียบกันเขาบอกว่าราคาน้ำมันตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สามสิบหกเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ย ถ้าเทียบเป็นแกลลอนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก ศู นย์จุดแปดสาม ดอลลาร์เท่านั้นเองแต่พอไปเทียบกับน้ำโค้กแคน
อืม
โค้กกระป๋องเนี่ยหนึ่งกระป๋องเนี่ยหนึ่งดอลลาร์แต่ถ้าเทียบในสัดส่วนเดียวกันคือเป็นแกลลอนแล้วเนี่ย ราคาโค้กเนี่ยต่อแกลลอนเนี่ยสูงถึง สิบเอ็ด เหรียญสี่สิบสามเซนต์
อืม
แสดงว่าราคาโค้กเนี่ยแพงกว่าราคาน้ำมันเนี่ยตั้งสิบเท่า
โอ้โห
<laughs> นะคะเทียบกับราคากาแฟดีกว่า กาแฟพรีเมียมเนี่ยปรากฏว่า
อืม
พรีเมียมเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่ง เอ่อตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบเป็นแกลลอนนะคะแกลลอนเนี่ยเขาบอกว่าที่สูงถึง สิบเก้าจุดสามสองศูนย์ เหรียญ
อืม
สิบเก้า เหรียญยี่สิบเซนต์มากกว่าแพงกว่าราคาน้ำมันเนี่ยเกือบยี่สิบเท่าได้มั้ง
โอ้โห
<laughs> นี่คือนี่คือค่าครองชีพที่มันต่างกันแสดงให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
การดัชนีการใช้จ่ายของคนอเมริกันเนี่ยไม่ได้ถูกเท่าไหร่นักเลยแต่ว่าในภาพรวมอาจจะถูกลงมาเพราะว่าเรื่องของราคาน้ำมันนั่นเอง
ครับ อืมสำหรับผู้ที่เล่นหุ้นกำไรจากหุ้นเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกหรอกราคาสินค้าที่สูงขึ้นเนี่ยเพราะว่าเขามีรายได้สูงกว่าใช่ไหมฮะเขาได้กำไรค่อนข้างที่จะมากจากตลาดหุ้นจากการ
ค่ะ ค่ะ
ที่ราคาทรัพย์สินทางด้านการเงินขึ้นในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาพวกนี้ก็เป็นเศรษฐีไป
ค่ะ
สบายไปแต่สำหรับคนที่ทำงานที่ พูดง่ายว่า รับ เงิน ประจำนะครับ จ่ายทีหนึ่ง ช่วงสุดสัปดาห์หรือว่าจ่ายประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะมีปัญหานะครับในการชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะว่าค่าครองชีพสูงขึ้นในขณะที่รายได้เนี่ยเท่าเดิมนะครับ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเขามีความเห็นอย่างไรนะครับต่อภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาในขณะนี้คือนายสตีเวนร็อกนะครับซึ่ง เป็นอดีตนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่ของ Morgan Stanley ที่เอเชียเขาเคยประจำการที่ ที่เอเชียนะคุณวัชรานะครับอยู่ที่ฮ่องกงนะฮะเขาบอกว่า
ค่ะ
เฟดเนี่ย ช่วงที่สหรัฐอเมริกาเกิดปัญหาวิกฤตทางด้านการเงินเนี่ยตอนเข้าไปอุ้มช่วงแรกเนี่ยโอเคทุกคนเห็นด้วยนะว่าถ้าหากว่าเฟดไม่เข้าไปเนี่ยป่านนี้ระบบการเงินของสหรัฐอเมริกาค่าเงินดอลลาร์รวมทั้งระบบการเงินโลกเนี่ยล่มสลายไปแล้ว
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยแทนที่เฟดจะถอยตัวเองออกมา ปล่อยให้ตลาดเนี่ยมีการ ปรับตัวกันเองนะฮะ โดยที่บริษัทไหนแข็งแกร่งก็อยู่ต่อบริษัทไหนที่อ่อนแอก็ตายกันไปนะครับตามกฎของทุนนิยมนะครับก็คือผู้ที่แข็งแรงเท่านั้นสามารถที่จะอยู่รอดผู้ที่อ่อนแอก็ต้องล้มหายตายจากไปเจอ บริษัทที่แข็งแรงกว่าเนี่ยเข้าไป take over แต่การที่เฟดเนี่ยกดดอกเบี้ยลงมาต่ำนานรวมทั้งการทำ คิว อี ไปด้วยเนี่ยเป็นการ distort
ค่ะ
อ่า distort ก็คือทำให้ตลาดเนี่ยมีการผิดเพี้ยนไปนะฮะสร้างภาวะ ดอกเบี้ยต่ำทำให้สามารถกู้เงินได้ถูกๆเพราะฉะนั้นเองในเมื่อสามารถกู้เงินได้ถูกๆอย่างนี้มีการเพิ่มเครดิตเข้าไปในระบบการเงินอย่างมหาศาลทรัพย์สินทางด้านการเงินก็ขึ้น ราคาอสังหาก็ ขึ้นช่วยนะครับไม่ให้เศรษฐกิจเนี่ยเข้าสู่ภาวะ recession อย่างรุนแรงนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นการช่วยเหลือบริษัทที่อ่อนแอเนี่ยให้อยู่ต่อ
ค่ะ
แทนที่จะถูกกวาดไปนะฮะ เนื่องจากว่าตัวเองไม่แข็งแรงแต่ว่ายังอยู่ต่อไปได้เนื่องจากว่าได้สภาพคล่องที่พูดว่าเงินราคาถูกๆกู้ได้ราคาถูกๆเนี่ยเพื่อจะยื้อชีวิตต่อไปทีนี้การทำเช่นนี้เนี่ยนำนโยบายเช่นนี้เนี่ย ดึงมานานเป็นเวลาเจ็ดปีเฟดเพิ่งจะขึ้นดอกเบี้ยนี่เองนะฮะจาก ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเดือนธันวาคมที่ ผ่านมานี่เองหลังจากกดดอกเบี้ยในระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี้มาเป็นเวลาเจ็ดปีเนี่ย เป็นการสร้างฟองสบู่การเงินลูกใหญ่เลยนะเขาบอกเพราะฉะนั้นเองแล้วพอมาขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้โดยที่บริษัทที่อ่อนแอเนี่ย ยังคงอยู่เต็มไปหมดเลยในระบบเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไม่ได้ถูกขจัดออกไปเนี่ยพอ เกิดวิกฤตทางด้านการเงินขึ้นในรอบใหม่เนี่ยโอ้โห ลูกโป่งลูกนี้มันจะแตกแล้วก็จะสร้างความ
ค่ะ
หายนะนะครับให้กับระบบเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาครับ
ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดู เพราะว่าปีหน้าอย่างน้อยที่สุดคิดว่าสิ่งที่ประธานของธนาคารกลางสหรัฐนางเจเน็ตเยเลนแถลงไว้ว่า ปีหน้ายังคงเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ทั่วโลกก็จับตาดูว่าจะขึ้นได้สักกี่ครั้ง ถ้าหากว่าอัตราการถี่เนี่ยยังคงขึ้นมากอยู่เนี่ยความผันผวนเนี่ยก็จะยิ่งมีมากขึ้น ทีนี้เขาก็มองว่าถ้า Federal Reserve เนี่ยขึ้นแค่สองครั้ง ก็อาจจะผลกระทบความรุนแรงเนี่ยอาจจะชะลอลง แต่ถ้าความถี่เพิ่มเป็น สาม ครั้งถึง สี่ ครั้งเนี่ยยิ่งจะมีความผันผวน แล้วก็เรื่องของการปรับตัวของสินทรัพย์เนี่ยจะยิ่ง มีความเสี่ยงมากขึ้นค่ะ
ครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย